ทางสะดวก พอละฉันจะไม่หนีอีกละ
เฮ้ย นี่แกจะบ้าหรือวะ นี่แกคิดอะไรของแกอยู่เนี่ย
เราเป็นทหารนะเว้ยเคน ฉันจะไม่หนีอย่างคนขี้แพ้อีกแล้ว เคน แกบาดเจ็บอยู่นะ นายหนีไปก่อนเลย เดี๋ยวฉันตามไป
มันอันตรายมากเลยนะนนท์ ฉันว่าเราหนีไปด้วยกันจะดีกว่า
แกลืมไปแล้วเหรอว่าเราได้พรจากลัทธิอีกามายามันอะ
พรอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้วเราจะได้รับพลังอีกาและเป็นอมตะ
แต่เรายังไม่เคยได้ใช้พลังอะไรนั่นเลยนะนนท์ เกิดว่ามันใช้ไม่ได้จริงเนี่ย แกก็จะตายเปล่าเลยนะ
แต่มันก็คุ้มที่จะเสี่ยงนะเคน ไปเถอะเคนฉันสัญญาว่าฉันจะตามแกไป
ฉันคงห้ามแกไม่ได้สินะ งั้นก็แล้วแต่แกเถอะ มันอาจจะช่วยป้องกันให้นายได้นะ
แกไปเถอะเดี๋ยวฉันตามไป
ทางเราพบทหารสองนายอยู่ในลัทธิอีกาครับ
พวกมันห่างจากเราไปเท่าไหร่
ที่ผมคาดเดาพวกมันคงไม่อยู่ห่างจากพวกเรามากนัก
พวกมันได้รับบาดเจ็บ มันคงไปไม่ไกลมากนัก
พวกมันกำลังหลบหนีพวกเราอยู่ แล้วทางเราแจ้งมารึเปล่าล่ะ ว่าทั้งสองคนน่ะบาดเจ็บจริง
ทางเราก็ไม่ทราบเหมือนกันครับ
ยังไงก็ตาม พวกมันเป็นคนของลัทธิ เพราะฉะนั้น อย่าประมาทเด็ดขาด
ครับ
ไม่ออกมาลูกน้องแกตายนะ
กระสุนหมดแล้วสิ
นี่นายฆ่าพวกมันหมดเลยเหรอ
ก็แค่บางส่วน
บางส่วนก็ถือว่าดีนะถือว่านายกำจัดพวกมันได้ แล้วการใช้พลังของนายเนี่ยเป็นไงบ้างล่ะ
ฉันไม่ได้ใช้พลังเลยนะ แต่ฉันรู้สึกว่า ฉันเป็นอมตะ
ฉันก็รู้สึกได้นะว่านายก็บาดเจ็บมาเหมือนกัน
แต่ ดาบตัวนี้อ่ะมันแปลกๆนะ
ทำไมล่ะ
เหมือนมีมีดที่อาบอาคม
แสดงว่าดาบของมันเนี่ยก็ไม่ธรรมดาเพราะมันทำให้นายบาดเจ็บได้
ก็จริงอยู่ พวกเราอ่ะมีพลังอมตะนะแต่ตอนนี้คงสู้ทั้งกองทัพไม่ได้หรอก
ทหารทั้งกองทัพเลยเหรอแต่ฉันว่าตอนนี้นะเราควรที่จะงดใช้กำลังจะดีกว่า
งั้นก็ดีสิ แต่ตอนนี้ฉันกลัวว่าพวกเราอ่ะ จะหลบซ่อนได้อีกไม่นาน ขอให้โชคดี
เฮ้ยเร็วนี่
เราไปกันเถอะ
หลายปีผ่านไป ลัทธิอีกามายา ได้ล่มสลายไป เนื่องจากถูกกองกำลังฝ่ายต่อต้าน เข้าทำลายไป จนกระทั่ง ลัทธิอีกากะโหลก ได้ก่อตั้งขึ้นมา ทดแทนลัทธิอีกามายา ที่ล่มสลายไป แต่ก็ยังถูกกองกำลังฝ่ายต่อต้าน ที่สืบต่อรุ่นสู่รุ่น พยายามที่จะทำลายลัทธิทิ้ง ซึ่งทายาทที่เหลืออยู่ ก็ล้มตายหรือถูกฆ่าไป จนเหลือเพียงเหล่าบุตรของตระกูล ที่ยังคงรอดชีวิตอยู่กฎหลักๆของการเป็นแกนนำลัทธิ คือ ต้องฝึกฝน และศึกษา เพื่อนำมาซึ่งอำนาจ ที่จะใช้เปิดห้วงมิติ หรือห้วงเวลา เพื่อปลดปล่อยบางอย่างนั้น ออกมา เพื่อเป็นการเผยแพร่ออกไปในทั่วทุกแห่ง
ไม่ทราบว่ามีอะไรผมรับใช้ไหมครับ
ฉันอยากรู้ว่าตอนนี้ลัทธิอีกากะโหลกได้รับการยอมรับจากสังคมหรือยัง
สำหรับตอนนี้แล้วก็เป็นที่ยอมรับของสังคมนิดหน่อยแล้ว แต่ตอนนี้แล้วท่านอย่าออกไปนอกเขต
ทำไม แกกลัวพวกฝ่ายต่อต้านงั้นเหรอ
แต่ในตอนนี้ท่านต้องมีพลังให้มากกว่า
นี่แกคงจะเห็นฉันเป็นลูกผสมสินะ
ใช่ครับท่านไม่มีพลังเทียบเท่ากับอีกากะโหลกที่ไม่ใช่ลูกผสมหรอกครับ
เออ รู้แล้วนะ
ยังไงท่านตอนนี้ก็ต้องไปฝึกพลังให้มากกว่านี้ เดี๋ยวท่านไปปรึกษาแผนกไอทีด้านบนนะ หัวกะโหลกอีกานี้เป็นสิ่งที่สำคัญต่อลัทธิเรา
นี่คือสิ่งที่ต้องเอาไปให้แผนกไอทีดูใช่ไหม
นี่เป็นสิ่งยืนยันไม่ว่าท่านจะเป็นหัวหน้ารองก็ตาม
แล้วแกคิดว่าไอ้แผนกไอทีเนี่ยมันจะสอนนานไหม
ไม่นานหรอก อย่างน้อยท่านก็ได้ประโยชน์นิดนึง เชิญทางนี้ครับ
คงจะเป็นเรื่องการฝึกฝนสินะ
มันก็ใช่แหละเพราะว่าลัทธิเรามีแค่นี้แหละ
คุณก็ต้องอดทนอีกหน่อยนะ เพราะอีกไม่นานคุณจะได้เป็นแกนนำสำคัญ
มันก็ใช่นะเพราะว่าฉันเป็นบุตรคนเดียวของตระกูล
เรื่องที่ผมจะสอนต่อไปนี้ คุณก็ต้องช่วยฟังหน่อยนะ
คุณจะสอนอะไรก็รีบสอนนะ เหมือนอย่างเช่นการเปิดห้วงเวลาใช่ไหมเหมือนเคยเรียนมาอยู่นะ
ถ้าผมสอนบทนี้เสร็จถือว่าจบบท
ท่านครับ ถ้าจบบททดสอบแล้ว เชิญลงไปด้านล่างนะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้คุณดูแค่หนึ่งรอบเท่านั้น
นี่คือห้วงเวลาที่สะท้อนถึงอดีต ปัจจุบัน และอนาคต ท่านสามารถดูว่าเหตุการณ์ไหนจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ถ้าท่านแก้ไขไม่ได้ ไซมอนจะเป็นฝ่ายที่ครอบครองแทน ท่านคงไม่อยากให้มันเกิดขึ้นใช่ไหม ถ้าท่านหยุดสงครามครั้งนี้ได้ วังวนที่ไม่จบสิ้นอาจจะหยุดลง
ไม่ทราบว่าท่านเสร็จแล้วครับ
ฉันไม่น่าเชื่อเลยว่าฉันจะได้เป็นแกนนำลัทธิเลย
อ้าว แล้วในท่านไม่ชอบเหรอครับ
ฉันเหมือนได้รับภาระต่างๆแล้วแต่ละอย่างมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆด้วย
แต่สิ่งที่ยากที่สุดคือการเปิดห้องมิตินะครับ
ใช่ทั้งห้วงมิติแล้วก็ห้วงเวลา แต่เรื่องที่ฉันกังวลที่สุดก็คือเรื่องไอ้ไซมอน
เรื่องการกลับชาติมาเกิดของนายพลไซมอนนั่นแหละครับ
ฉันกลัวว่ามันจะเป็นวังวนไม่จบสิ้น ไอ้ไซมอนมันเป็นฝ่ายต่อต้านมาตั้งแต่สมัยนนท์ยังไม่ได้รับพลังอมตะเลยด้วยซ้ำ
งั้นก็นานมากเลยนะครับ เพราะคุณนนท์มีชีวิตของรุ่นเรา
ใช่แล้ว เออต้าฉันมีอะไรจะถามแกหน่อยว่ะ
อะไรเหรอครับ
ตอนนี้แกยังได้ติดต่อกับไอ้ไซมอนที่กลับชาติมาเกิดอยู่หรือเปล่า
อ๋อไซมอนที่เป็นหัวหน้าแก๊งผมสมัยขุดเพชรใช่ไหมครับ
อืม
ตั้งแต่น้องของไซมอนตายผมก็ไม่ติดต่อเลยครับ
โอเค very good
สิ่งที่คุณนนท์ให้คุณลงมาข้างล่างก็คือ
นนท์ทำไมเหรอ
เขาลาประจำศีลเพื่อฝึกฝนพลังครับ
ให้เขาไปเถอะฉันอนุญาต
แต่อีกวันหนึ่งก็จะปีใหม่แล้วนะครับเป็นปีอาถรรพ์ของตระกูลคุณ
แล้วไงอ่ะฉันไม่แคร์ขอโทษด้วยละกัน อะไรนะเคน
ฉันก็มาดูการเป็นแกนนำโง่ๆของแกไงล่ะ
แกจะมาพูดกับฉันแบบนี้ไม่ได้นะ
แล้วไงวะฉันไม่ได้เป็นคนรับใช้แกเหมือนกับไอ้นนท์สักหน่อย
แกต้องการอะไรกันแน่
เรียกว่าขอจะดีกว่า แกมีอำนาจอยู่ในมือแล้วแท้ๆแต่แกจะไม่ให้เชอรี่น้องสาวแท้ๆของแกได้เป็นแกนนำ
ก็มันทำไม่ได้เพราะกฎตระกูลฉันไม่ให้ผู้หญิงเลื่อนขั้น
นั่นมันกฎเก่าเว้ยตอนนี้แกได้เลื่อนขั้นแล้วสิทธิ์มันก็อยู่ในมือของแก
ฉันไม่น่าเชื่อเลยว่าเชอรี่อยากจะเป็นแกนนำด้วย
ก็เพราะแกมันไม่เคยใส่ใจในตัวของน้องสาวแกหรือคนในตระกูลเลย
ก็มันเหลือแค่ฉันแล้วนี่คนอื่นเขาก็หายหัวไปไหนกันไม่รู้ ใช่ฉันมีสิทธิ์อยู่ในมือแต่ฉันไม่แก้ปัญหาต่างๆอะไรเลย ฉันตัดสินใจแล้วฉันจะให้เชอรี่เลื่อนขั้นขึ้นมาแทนฉัน
เฮ้ยแกได้รับการสอนได้รับพลังแล้วแกยังจะถอนตัวอีกเหรอวะ ก็ให้เชอรี่เลื่อนขั้นมาคู่กับแกสิเหมือนราชากับราชินีไงล่ะ ตำแหน่งก็เท่ากันแถมแกก็ไม่ต้องถอนตัวด้วย
ฉันขอโทษนะที่ฉันดูแลเชอรี่ได้ไม่ดีพอเท่ากับแก ทั้งๆที่เขาเป็นน้องสาวฉันแท้ๆ
แต่แกก็อย่าบอกเขาล่ะว่าฉันมีอายุมาหลายปีแล้ว
รู้แล้วน่ะฉันไม่บอกหรอก ขอบคุณนะที่เลือกคนไม่ผิดเลย ที่ให้แกมาดูแลน้องสาวฉัน
ฉันก็รักเขาเหมือนกับน้องสาวแหละ โชคดีนะ
หวังว่าสงครามนี้จะยุติลงซักทีอะนะ
เป็นไงอ่ะ พบจุดอ่อนอะไรของมันบ้าง
แทบไม่พบอะไรเลย และที่สำคัญนะฉันแทบไม่ได้ข้อมูลเรื่องชีวิตของมันเลย
อีกามายาคือความมืดมิด อยู่ใต้เงาและเล่ห์กล หรือภาพมายา นั่นคือสิ่งสำคัญที่เราต้องหาจากอีกากะโหลก
เมื่อก่อนพวกเราเคยกำจัดมันได้ เมื่อถึงมือเราทำไมเราจะทำไม่ได้ล่ะ
แต่ตอนนี้เราไม่มีกองกำลังเลยนะ เรามีแค่สองคนเอง
เสียดายที่อเล็กลูกน้องคนสนิทของฉันตายไปก่อนในชาตินี้
ทำไมนายถึงจำชาติที่แล้วของนายได้ล่ะ
มันอาจจะเป็นบ่วงกรรมที่ติดมาในชาตินี้ก็ได้ เหมือนมันเป็นสิ่งที่ฉันจะต้องทำจนกว่าจะไม่มีลัทธิอีกา
อย่าบอกนะว่าเป็นวังวนที่ไม่มีที่สิ้นสุด
ใช่ และฉันนี่แหละที่จะเป็นคนหยุดมันในชาตินี้
มันมาละ
ไอ้นั่นอ่ะ มันคือสัญลักษณ์ของลัทธิแกใช่ไหม
ใช่มันก็ไม่ค่อยสำคัญด้วย อีกอย่างหนึ่งเกะกะด้วย
เกะกะก็วางเถอะ
โอเคครับ ป้าอย่าบอกนะว่าแกก็เป็นพวกของไซมอนนะ
ก็อย่างนี้แหละไม่ใช่มีแค่สิ
แกเห็นนี่ไหม ถ้าฉันล้มแกได้ ฉันก็ยังมีอำนาจและกองกำลังพอที่จะยึดประเทศนี้
มันไม่ง่ายนะ
นี่สินะหัวหน้าหน้าที่ปัจจุบันได้คือความกล้าของนาย
ใช่แล้วใช่สิ
อย่างแกมันจะไปทำอะไรได้ ขนาดบุตรคนที่หนึ่งฉันก็ยังโค่นมันมาแล้ว
โค่นได้ แต่แกก็ยังฆ่าเขาไม่ได้นี่
จะลองดูไหมล่ะ
เชิญข้างนอกเลยครับ
อ้าวไม่ออกไปเหรอ
ไม่เอาอะเกะกะ
ดูเหมือนว่าแกจะไม่ค่อยชอบไอ้กะโหลกนี้เท่าไหร่
แกคิดว่าฉันมาตัวเปล่างั้นเหรอแต่ถ้าขอเวลาแป๊บนึงขอเวลาถอดสูทแป๊บเดี๋ยวมันเปื้อนแล้วไม่คุ้ม เร็วๆเลย คุณกำลังของเราเนี่ย ใจเย็นดิครับพี่ เฮ้ยนี่กับปืนไม่โกงเหรอวะ มึงเป็นอมตะไม่ใช่เหรอวะ
เอางั้นเลยกูจะบอกนะเว้ย
ก็กูไม่มีอ่ะ ฉันจะแสดงอะไรให้แกดู
อ้าวมันหายไปไหนแล้วอ่ะ
อะไรวะ
ฮัลโหล
เฮ้ย เดี๋ยวเอาวิชานี้มาจากไหน
ก็แกเป็นคนสอนฉันนั่นแหละไอ้โง่
มันมาฉันให้แก มันเป็นของปลอมนะ
ฉันก็มัวนั่นแหละแต่ฉันไปศึกษามาเพิ่มนิดนึง
เราลง
ไม่เห็นเป็นไรเลย
เฮ้ยเข้ามา
เก่งกันนี่นา กลิ่นเหี้ยอะไรวะ ว่าให้มันล้างบ้างนะ
เคยเห็นไหมหัวหน้าออกก่อน
นี่คือกระสุนที่จะปราบแก ตายซะ
ฉันเห็นแกจนเบื่อแล้วล่ะไซมอน
มาเข้าเรื่องกันดีกว่าไหนๆแกก็มาละ ฉันจะขอไปจำศีลกับไอ้นนท์สักพักหนึ่งเพราะงั้นฉันขอฝากดูแลน้องสาวฉันด้วยล่ะ
ได้สิ
งั้นเจอกัน
พลังของลัทธิอีกากะโหลกคือการฟื้นฟูและการย่อยสลาย ซึ่งฉันจะมอบชีวิตให้กับศัตรูแทนที่จะฆ่าทิ้ง เพราะเป็นโอกาสที่จะให้ศัตรูได้กลับใจ
ฝึกสำเร็จแล้วสินะ
เวฟ แกฝึกเสร็จแล้วสินะ
อ้าเวฟ นี่แกทำสำเร็จแล้วเหรอเนี่ย
ขอบคุณนะเคน ที่แก ไว้ชีวิตฉัน และให้ชีวิตใหม่กับฉัน
ตอนนี้พี่อยู่ที่ตลาดนะ เดี๋ยวเชอรี่ก็ไปกับแซกก่อนเลย และให้แซกไปส่งที่หน้าปากซอย เดี๋ยวพี่จะไปรับ
ลิลลี่เสร็จหรือยัง เดี๋ยวพวกพี่จะมากันครบแล้วนะ เร็วๆหน่อยล่ะ
หนูว่าน่ะพี่แซคหนูกำลังจะออกบ้านแล้ว ให้หนูออกบ้านก่อนนะ บ๊ายบาย เจอกัน
โอเคเจอกัน
เฮ้ย พวกขี้เกียจเฮ้ย
เอาไอ้เว็บหาอะไรอยู่เหรอ